สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยว Channel แล้วเนาะค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะค่ะ เปรี้ยวกับพึ่งนวดลูกค้าแล้วนะคะกะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชม หิมะก็กำลังตก เดี๋ยวเปรี้ยวจะเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะ ท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะว่า แดดออกด้วยหิมะตกด้วยอะค่ะ ตอนกลางวัน ท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะว่าหิมะตก ท่านผู้ชมเห็นบ่คะว่าแดดออกพร้อมแล้วก็หิมะตกพร้อม เปรี้ยว พยายามเบี่ยงกล้องบ่ให้โดนคนนะคะย่านเขาว่าแอบถ่ายนะแม่ค่ะ <laughs> นั่นล่ะค่ะอยู่นี่มันต้องระวังนะคะ เวลาเขาถ่ายรูปถ่ายหยังเขาบ่อยากให้ติดกล้องจังซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็มีท่านผู้ชมเนาะค่ะ เข้ามาเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปถามว่าการใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเป็นจั่งใดเหงาบ่เพราะว่า เวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะค่ะ เราก็บ่ได้ใช้ภาษาบ้านเจ้าของ แล้วก็ เอ่อมาอาศัยอยู่บ้านอันต่างเมืองนั่นล่ะค่ะเปรี้ยวก็จะเว้าให้ฟังเนาะค่ะ จากประสบการณ์ที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ครั้งแรกเลย ตอนที่มาใหม่ๆนะคะ เปรี้ยวยอมรับว่าเหงา แล้วก็คิดฮอดบ้าน แล้วก็ คิดถึงอาหารนะคะ คือสมัยที่เปรี้ยวมาตอนที่เปรี้ยวอายุยี่สิบนะคะ เปรี้ยวมาเฮ็ดวีซ่ามาเฮ็ดงาน แล้วก็ มาเฮ็ดงานสวนงานไร่นะคะ อยู่ในเมืองไทยเปรี้ยวก็บ่ได้เฮ็ดงานแบบนี้นะคะ ยอมรับว่าเหนื่อยแล้วก็เหงาแล้วก็คิดถึงบ้าน นะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ การที่เรา มาเริ่มต้นเฮ็ดอิหยังใหม่ๆ มันเป็นอิหยังที่ จับต้นชนปลายยังทันได้ถูกนะคะ แล้วก็ ยังทันได้รู้ว่า เราจะปรับตัวแบบใดที่จะให้เข้ากับ คนอื่นจั่งซี้นะคะ มันก็เป็นการที่ยากมากเลยนะคะสำหรับ เปรี้ยวในวัยยี่สิบนะคะ เปรี้ยวมาเรียนรู้หลายอย่างค่ะ อย่างเช่นการมาเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ ในช่วงเปรี้ยวจะบอกในช่วงปีแรกถึงสี่ปีนะคะ เปรี้ยวมาครั้งแรกนั่นคือมาวีซ่าทำงานนะคะ เปรี้ยวมาเฮ็ดงาน เปรี้ยวก็ต้องมาเรียนรู้ กับคนอื่นนะคะ ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่น ก็มีหลากหลายประเทศ เช่นประเทศโปแลนด์ ประเทศยูเครน แล้วก็ ประเทศ ฟินแลนด์จังซี่นะคะ แล้วก็เป็นคนประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็มีคนไทยบ้างนะคะ หลังจากที่มาเฮ็ดงานหลายปีจังซี่นะคะ ปีแรกถึงปีที่สี่เปียวต้องมาเรียนรู้การปรับตัวที่จะเข้ากับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็อาหารการกิน แล้วก็ ขนบธรรมเนียม แล้วก็ประเพณี แล้วก็ภาษาค่ะท่านผู้ชม เป็นอีหยังที่เฮ็ดให้เด็กน้อยวัยยี่สิบในตอนนั้นนะคะ เฮ็ดให้เปียวรู้สึกว่ามันยาก มันลำบาก แล้วแถบที่เปียวอยู่คือบ้านนอกนะคะ ชานเมือง เปียวก็เอิ้นว่าบ้านนอกเนาะค่ะ ในสมัยนั้น แล้วการที่เรา จะไปซื้ออาหารการกิน เราต้องนั่งรถไปไกลนะคะ ร้านอาหารไทย เราก็ต้อง ไป อีกเมืองนึงจั่งซี้นะคะ แล้วในสมัยนั้นเปียวเฮ็ดงานตั้งแต่หกโมงเช้าฮอดหกโมงแลง คือหมดมื้อนะคะ ร้านเขาก็ปิดหกโมงเย็นจั่งซี้นะคะ กว่าเราจะได้ไปซื้ออาหารมากิน เราก็ต้องซื้อมาตุน ก็ใช้ระยะเวลา ค่อนข้างนานนะคะ บางทีอาจจะไปเดือนละครั้งจั่งซี้นะคะ ถ้าช่วงใดงานเร่ง เปียวเฮ็ดงานวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์จั่งซี้นะคะ ในวันหยุด เราก็บ่มีโอกาสได้ไปแบบนี้นะคะ คือถามว่าเหงาบ่ เหงาค่ะ เหงามาก แล้วก็ในยุคสมัยนั้นบ่ทันได้มี Messenger บ่ทันได้มี Facebook ให้โทรฟรีแบบนี้นะคะ แล้วทุกครั้งที่เราโทรกลับบ้าน เป็นค่าโทรที่ค่อนข้างแพงมาก นาทีหนึ่งจะตกอยู่ที่ประมาณ อ่า นาทีละ อ่า เก้าสิบถึงร้อยบาทนะคะ ต่อครั้งนะสินะคะ นาทีหนึ่งสินะคะ กว่าสิคุยกับแม่กับพ่อ หรือว่ากว่าจะอธิบายเรื่องราวก็หมดไปหลายบาทนะคะ แล้วการที่เราไปซื้อบัตรโทร อ่าก็ ใช้ อ่า ใช้ระยะเวลาแล้วก็ <laughs> คือติดต่อลำบากแล้วก็เป็นเงินนะคะหลายบาทในช่วงที่เปียวมาทำงานเปียวบ่ได้เป็นคนอยู่นี่เปียวมาวีซ่าทำงาน เปียวก็ได้ค่าตอบแทนบ่ได้หลายนะคะแค่ตกชั่วโมงละเจ็ดสิบโครเนอร์ อ่าก็สมัยนั้นค่าเงินก็ค่อนข้างแพงเนาะค่ะหกอ่าบาทหนึ่งก็ได้หกบาทนะคะก็ได้บ่หลายแล้วเราต้องมาหักภาษีอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในสมัยนั้นมันเป็นอหย่างที่ว่า ค่อนข้างจะลำบากหลายอย่างในสมัยยุคสมัยยี่สิบปีที่แล้วเนาะค่ะ แล้ว เราก็ต้องมาจ่ายค่าอาหารการกินในยุคสมัยเมื่อก่อนอาหารไทยก็ค่อนข้างแพงแล้วเราก็ต้องมาจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินอีกนะคะ การที่เปียวมาเฮ็ดงานวีซ่าทำงานหกเดือนนะคะ ก็เป็นอีหยังที่ ต่อสู้หลากหลายอย่างนะคะ จน เปียวคิดว่าเปียวบ่อยากอยู่นะคะเพราะมันเหงาแล้วมันก็ ลำบากแล้วมันก็ต้องใช้ความอดทนสูง ต้องปรับตัวหลากหลายอย่างมี สภาพแวดล้อมนะคะมันบ่อำนวยนะคะในวัยยี่สิบเป็นอีหยังที่เฮ็ดให้เปียวท้อนะคะ เปียวกลับบ้านแล้วเปียวก็บ่คิดว่าจะกลับมาอีกแต่ด้วยการที่เราไปเห็นนะการใช้ชีวิตในบ้านเมืองเราแล้วก็ความลำบากนะคะ ของครอบครัวเราเราก็อยากให้คนข้างหลังมีความสุข เปียวถึงตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิต อยู่นี่นะคะกลับมาวีซ่าท่องเที่ยวอีกแล้วก็มาวีซ่าแฟนสินะคะคือในช่วงสี่ปีเป็นอีหยังที่ยากมากในการเรียนรู้หลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างนะคะ นั่นแหละค่ะมาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะว่า ประสบการณ์การทำงานในต่างประเทศแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่นี่ยี่สิบปีสำหรับเปียวความคิดเห็นของเปียวเป็นแบบใดเปียวขอขอบพระคุณทุกท่านที่เอ็นดูแล้วก็มาเขียนคอมเมนต์ไว้ให้เปียวได้ทำคอนเทนต์นะคะขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะดูแลสุขภาพด้วยค่ะสวัสดีนะคะ